แกลบดำคืออะไร และมีประโยชน์ต่อพืชอย่างไร แกลบดำหรือที่หลายๆคนเรียกว่าแกลบเผา ทำมาจากแกลบดิบซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากการสีข้าวเปลือกของโรงสีข้าว ในกระบวนการสีข้าวเปลือกหุ้มเมล็ดข้าวจะหลุดออกมาก่อนซึ่งหลุดมาพร้อมๆกับธาตุอาหารบางส่วนที่อยู่ในเมล็ดข้าวเปลือกแกลบดำก็ได้มาจากแกลบที่ผ่านกระบวนการเผาจะมีลักษณะเป็นผงสีเทาดำสีขาวหรือสีเทาปนดำในทางการเกษตรแล้วแกลบดำถือว่าเป็นวัตถุดิบที่มีประโยชน์มากคุณสมบัติเด่นๆมีอยู่หลายอย่างเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุณสมบัติของแกลบดำข้อที่หนึ่งแกลบดำจะมีน้ำหนักเบาจึงเป็นวัตถุดิบที่นิยมเอามาใช้เป็นวัสดุในการใส่ถุงเพาะชำนอกจากจะช่วยทำให้รากเจริญเติบโตได้ดียังสะดวกในการขนย้ายเพราะมีน้ำหนักเบานั่นเอง ข้อที่สองระบายอากาศได้ดีแกลบดำจะช่วยทำให้ดินโปร่งดินร่วนซุยและช่วยทำให้ออกซิเจนในดินมีมากขึ้นทำให้รากเจริญเติบโตได้รวดเร็ว ข้อที่สาม มีรูพรุนสูงจึงทำให้การอุ้มน้ำและการระบายน้ำได้ดีทำให้พืชทนแล้งได้ดีขึ้น ข้อที่สี่แกลบดำเนี่ยปลวกไม่ชอบกินและนอกจากปลวกไม่ชอบแล้วเนี่ยยังมีส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เกิดเชื้อราข้อที่ห้าตัวแกลบดำมีฟอสฟอรัสสูงซึ่งตัวฟอสฟอรัสจะช่วยเร่งในการแตกรากแต่จุดที่ต้องระวังก็คือแกลบดำจะมีความเป็นด่างสูงเพราะฉะนั้นก่อนใช้เราจะต้องทำการแช่น้ำเพื่อเจือจางความเป็นด่างออกก่อน ข้อที่หก แกลบดำมีความเป็นด่างพอประมาณจากความเป็นด่างนี้เองสามารถช่วยปรับความเป็นกรดของดินได้เราใช้แกลบดำทำอะไรนอกจากใช้เป็นวัตถุดิบในการทำถุงเพาะชำกล้าไม้แล้วเรายังใช้ในการรองก้นหลุมก่อนที่จะปลูกต้นไม้เราก็แค่ใช้แกลบดำ หนึ่งถึงสอง กรัมรองก้นหลุมแล้วพรวนดินให้เข้ากับดินที่เราจะปลูกแค่นี้เราก็สามารถปลูกพืชได้เลยหรือเราสามารถนำแกลบดำหว่านลงไปในแปลงที่เราเตรียมไว้สำหรับการปลูกพืชผักแล้วคลุกเคล้ากับดินพอประมาณซึ่งอาจจะใช้อัตราส่วนประมาณครึ่งกิโลต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรหรือจะใช้หว่านลงไปในแปลงที่เราปลูกพืชแล้วซึ่งอัตราส่วนก็อยู่ที่ความเหมาะสมนี่คือคุณสมบัติเด่นๆของแกลบดำหรือว่าแกลบเผาถ้าเพื่อนๆคิดว่าแกลบดำมีประโยชน์ก็สามารถนำไปลองใช้กับแปลงผักหรือต้นไม้ของเราดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ